สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเล่นเกม ขุมทรัพย์แห่ง Aztec กันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ bet 600นะคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ bet 10 บาทนะคะ เอาแตกกันไปที่สีม่วงเลยค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่246 บาทนะคะ เอาไม่แตกเลยทุกคน เอาไปกันที่ Q แล้วนะคะ ไม่ต่อด้วย แตกกันไปที่ J ค่ะ ไปต่อที่ 10 แล้วก็สีเขียวนะคะK เข้าเต็มๆเลยทุกคน เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 3,469 บาทนะคะ เอาไปกันที่ K ค่ะ ไปกันที่ K แล้วนะคะ ต่อกันไปที่ J ค่ะ ตามกันไปที่ A นะคะ ไปกันครึ่งกระดานเลยค่ะทุกคน เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 2,172 บาทนะคะ เอาไปกันที่ K ค่ะ ไปต่อที่สีเขียวนะคะ ตามกันไปที่ A ค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 3,760 บาท 50 สตางค์นะคะ เอาล่ะ scatter มา3ตัว ตัวที่4มาแล้วนะทุกคน scatter เรามา5ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่12หมุนค่ะ เอาไปกันที่ Q ค่ะ ไปต่อที่ K นะคะ ตามไปที่สีเขียวค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่289 บาทนะคะ เอาล่ะ scatter มา3ตัว ตัวที่4มาแล้วได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก10หมุนนะคะ Scatter มา3ตัวที่4จะมาหรือเปล่า Scatter ตัวที่4มาได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก10หมุนนะคะ เอาละค่ะ scatter ตัวที่4จะเข้าไหม เข้ามาแล้วนะคะ ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก10หมุนค่ะ เอาไปกันที่สีชมพูนะคะ เงินรางวัลได้ไปที่600 บาทค่ะทุกคน เอาแตกกันไปที่สีเขียวค่ะ ไปต่อที่10นะคะ ตามไปที่ J ค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่708 บาทค่ะ เอาไปกันที่สีเขียวนะคะ ได้เงินรางวัลไปที่660 บาทค่ะ เอาไปกันที่ K นะคะ เอาไปที่ Q ค่ะ เอาเงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่240 บาทนะคะ เอาไปที่สีน้ำเงินค่ะ ไปต่อที่สีเขียวนะคะ ไปกันที่เคค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 1,235 บาทนะคะ เอาได้เงินรางวัลไปที่252เอาราคาหมุนฟรีรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ 4,190 บาทนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ